สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขาเป็นคู่แบบไหนของคุณ เป็นคู่ Twinflame เป็นคู่ Soulmate หรือว่าเป็นคู่กรรมนะคะอ่ะลองมาเช็คดู คือบางคนอ่ะชอบสับสน ชอบคิดว่าเฮ้ยคนนี้เป็น Twinflame ของเราอะไรอย่างเงี้ย แต่พอฟังเรื่องฟังไปฟังมา เอ๊ะ นี่มันไม่ใช่ Twinflame นะ นี่มันเป็นคู่กรรมนะ <laughs> บางทีต้องแยกแยะให้ออกนิดนึงนะคะ คู่ Twinflame กับคู่กรรมมันก็มีความแตกต่างกันนิดเดียว แต่ถ้า คู่ Twinflame เนี่ยมันจะพากันไปในทางที่ดีนะ ไม่ว่าจะกรณีไหนต่อให้จะต้องแยกจากกัน มันก็แยกจากกันด้วยเหตุผลความจำเป็นอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่เรื่องอะไรที่ร้ายแรงอะ่ะ ไม่ใช่แบบว่านอกจงนอกใจมีชู้ หรือทำตัวไม่ดีทำร้ายทำลายจิตใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะคะ หรือว่าไม่ได้พากันไปในทางเสื่อมนะ ถ้าคู่ไหนที่พาไปในทางเสื่อมหรือเริ่มต้นจากการเป็นชู้รักแล้วเนี่ย อันเนี้ยไม่ใช่คู่ Twinflame นะ อ่ะ ขอเช็คหน่อยนะคะ ว่า คู่ของคุณเนี่ยเป็นคู่แบบไหน คุณกับเขานะคะ โอเค ทั้งคุณ และเขาคือไม่ใครก็ใครอ่ะจะมีลัคนาหรือราศีเหล่านี้นะ อาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขานะคะ ลัคนาหรือราศีเมษสิงห์ธนู แล้วก็เมถุนตุลกุมนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เราดูว่ามันค่อนข้างจะมี passion แล้วก็มีเรื่องของ ความ ร้อนแรงความรู้สึกที่มันค่อนข้างรุนแรงอะ รวดเร็ว บางคนตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกเจอ บางคนรู้สึก พออกพอใจถูกใจกันแบบรวดเร็ว หรือความสัมพันธ์พัฒนาค่อนข้างรวดเร็ว อะไรอย่างเงี้ย โอเค ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ เป็นความสัมพันธ์ในเชิง Soulmate นะ เป็นคู่ เป็นเนื้อคู่กัน เป็นเนื้อคู่กันที่ เรียกว่าคู่ของคุณเนี่ย กว่าจะลงเอย กว่าจะลงตัว กว่าทุกอย่างจะราบรื่นเนี่ย ต้องผ่านเรื่องราวกันมาก่อน มันจะเป็นความรู้สึกแบบ ตอนแรกนะ มันจะชอบกันรวดเร็วมาก มันจะมีความรู้สึกแบบ เอ้ย ถูกอกถูกใจ ตรงสเปค ตรงใจ หรือมีความสนใจ มี passion ต่อกันแบบรวดเร็วมาก แต่ระหว่างทางอ่ะ มันจะมีช่วงชะงัก มีช่วงที่ติดขัด มีช่วงที่แบบว่าขัดแย้ง ไม่เข้าใจกัน หรือ มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่พัฒนาต่อ มันมาติดขัดช่วงกลางๆ หรือว่าช่วงที่แบบว่า ผ่านจุดแรกมาแล้วอะ มันจะเร็วแค่ช่วงแรกปุ๊บ แล้วก็มีช่วงติดขัด แต่หลังจากที่ มีปัญหาหรือว่าติดขัดปุ๊บ จะมีอีกช่วงหนึ่ง อีกก๊อกหนึ่งอะ คือช่วงของการแก้ไข ช่วงของการปรับความเข้าใจ พูดคุย เรามองว่ามันจะแบ่งเป็น 4 part นะ ในความรักความสัมพันธ์ของคุณอะ part แรกคือช่วงตกหลุมรัก ทุกอย่างมันจะแบบโอ้ยรวดเร็ว passion มาเต็ม แล้วก็มีความแบบใจฟู รู้สึกแบบเฮ้ยคนนี้แหละใช่ คนนี้แหละ แบบถูกใจหมดทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ย รวดเร็วมาก แต่ พอ part ที่สอง part ที่สองเริ่มติดละ เริ่มไม่ไปต่อ เริ่มช้าลง เริ่มมีกำแพง เริ่มอืดอาด หรือว่าบางคนเริ่มที่จะมีปัญหากันแล้ว เริ่มทะเลาะ เริ่มมีความขัดแย้งกันแล้ว part 3 part นี้ part 2กับ part 3เนี่ย เป็นช่วงสำคัญ คือถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้ มันจะเข้าสู่ part 4 part 3ก็คือ part ที่ คุณกับเขาจะต้องปรับความเข้าใจกัน หันหน้าเข้าหากันพูดคุยกันและ แก้ไขปัญหา มันเหมือนแบบ เป็นช่วงเวลาที่คุณสองคนต้องเรียนรู้และก็ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคในความสัมพันธ์ให้ได้ เป็นเนื้อคู่กันก็จริงแต่ไม่ใช่คู่ที่ราบรื่นไปหมดทุกอย่างเป็นคู่ที่มาเจอกันเพื่อที่ ต้องเรียนรู้ต้องปรับปรุงต้องแก้ไขต้องเปลี่ยนแปลงเพราะแต่ละคนอาจจะยังมีข้อบกพร่อง และต้อง ทำความเข้าใจ ยอมรับและแก้ไข พอผ่านจุดนี้ไปได้ มันจะเข้าสู่ part ที่4 part ที่4คือหลังจากนี้ไหลลื่นและคุณสองคนอยู่กันยาว มีโอกาสอยู่กันยาวได้ลงเอยกันด้วยเป็นครอบครัวกันได้เลยและดูแลกันไปแบบ เรื่อยๆเป็นคู่ที่ดูแลกันยาวนานนะ คุณกับเขาอะ ถามว่าอยู่ด้วยกันแล้วดีไหม เป็นคู่ที่อย่างที่บอกว่าดูแลกัน และสามารถมีความสุขเป็นครอบครัวที่อบอุ่น สามารถ สนับสนุนส่งเสริมกันได้ดีเพียงแต่ว่ากว่ามันจะไปถึงจุดนั้นน่ะ มันจะมีจุดที่ อย่างที่บอกมันต้องปรับต้องจูนต้องแก้ถ้าช่วงเนี้ยซึ่งไอ้ช่วงเนี้ยมันจะเป็นช่วงที่ยากที่สุดนะคะช่วงที่คุณจะต้องรู้สึกแล้วว่า มันจะไปต่อหรือพอแค่นี้มันจะไปรอดไหมนะมันจะเป็นช่วงที่คุณสับสนลังเลใจมากที่สุดและอาจจะใช้เวลานานที่สุดด้วย บางคนอาจจะแก้ได้เร็วแก้ได้เร็วเราก็ดีใจด้วยถ้าแก้ไขได้เร็วมันก็จะ ราบรื่นได้เร็วได้ลงเอยได้ลงตัวได้มีความสุขกันรวดเร็วแต่ถ้าต่างคนต่างไม่ยอมแก้ไขต่างคนต่างยังยึดมั่นถือมั่นยังคิดว่าตัวเองถูกไม่มีใครยอมผิดไม่มีใครยอมแก้ยังไม่รู้ตัว จะยากหน่อยก็จะใช้เวลานานหน่อยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามองว่าความสัมพันธ์เนี้ยไม่ได้แย่ แบบไม่ใช่คู่กรรมคู่เวรไม่ใช่คู่ที่แบบว่ามาดึงกันฉุดรั้งกันให้ต่างฝ่ายต่างแย่ลงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงมีเรื่องของการพัฒนาตัวเอง ให้เป็นคนที่ดีขึ้นให้รู้จักข้อเสียของตัวเองให้รู้จักแก้ไข นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเจอกันมันย่อมดีอยู่แล้วแล้วมีโอกาสได้อย่างที่บอกอะได้แต่งงานได้เป็นครอบครัวเดียวกันได้สร้างครอบครัวถ้าเป็นครอบครัวเมื่อไหร่ได้ลงเอยด้วยกันเมื่อไหร่ชีวิตดี ชีวิตดีเลยนะคะก็คือเนี่ยดูแลกันไปจนแก่จนเฒ่า ไม่ทอดทิ้งกัน เป็นครอบครัวที่อบอุ่นได้ สามารถเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังได้แต่อย่าลืมว่าทุกคนน่ะ เกิดมาไม่ได้มีเนื้อคู่เพียงคนเดียวเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะเป็นเนื้อคู่คนหนึ่งของคุณและคุณก็อาจจะไปเจอเนื้อคู่คนอื่นๆอีกซึ่ง มันก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเลือก คนคนนี้ หรือคุณอาจจะไปเลือกเนื้อคู่ คนอื่นของคุณก็ได้ ไอจังหวะที่อยู่ใน part 2 part 3อ่ะ ไอจังหวะที่กำลังมีปัญหากัน จังหวะที่กำลังสับสนวุ่นวายใจเนี่ย ช่วงนี้แหละสำคัญ เพราะบางคนอาจจะถอดใจ แล้วก็ไปเลือก คู่คนอื่นอย่างเงี้ย ไปเลือกเนื้อคู่อีกคนนึงที่บังเอิญเข้ามาพอดี นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้ เพียงแต่ว่าเราจะบอกว่า เขาคนเนี้ยก็มีความเป็นเนื้อคู่ของคุณเหมือนกัน มีความเป็น soulmate ของคุณเหมือนกัน และสามารถอยู่กันได้แบบ ยาวๆนะคะ สามารถลงเอยกันได้ เป็นครอบครัวกันได้ แต่งงานกันได้ และอยู่ดูแลกันไป ตราบนานเท่านานนะคะ ได้เหมือนกัน โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ